เจ็ดนี่คุมจักรวาลเลยนี่
บาดนี้ปู่มึงรูปบานบักใหญ่รูปบานนี่
มันเกิ่งไม่ได้บาดปูเอ้ย
สิเป็นจังซี่บ่ปู่นั่น
อืม นะ
อืม
เป็นไงล่ะปู่ ก็บักใหญ่นี่ปู่บัดนี้บอกตัวน้อยๆนี่เป็นสายตาบ่ดีเพิ่นว่า
อืม
ถึกไปปู่
ว่า
มันหมุนหลายแต่อยู่
ที่หมุนจังซั่นล่ะปูบาดนี่
หมุนหาเทวดา
โอ้
โยว่าเทวดาแปดทิศนี่แปด้
โอ
หมุนหลายลูกหลานก็ตกใจเลยหมุนไปหมุนไปได้อีกนะปู่
<laughs> เออ โอ
มาหมุนหาเทวดาอยู่ว่ามันมีแปดองค์
้
มีแปดองค์นะพี่น้องเด้อื
อ ม
เทวดา มีแปดทิศ
อืม อืม มันเป็นสามตัวหรือว่าสองตัวเนาะปูเอ้ยบาดนี่ อืม เทวดามีแปด
สามตัวนี่
หือ
มันมีสามครองเมือง มนุษย์นี่
สามมาคล้องเมือง
สามตัวสามเนี่ยมาครองเมืองมนุษย์7 วันนี่ก็7 วันในเมืองมนุษย์
ครับ
แต่เทพนี่มีองค์แปดองค์
อืม โอ้
พอเข้าใจเนาะ
ก็จับ
พอเข้าใจพอจับใจความได้
มันจะแปดละปู่เอ้ยปู่แปด
อืม อืม ก็ปูอืม
ผมวงกลมเจ็ดไว้ก็ได้แต่แปดกับเจ็ดเนาะปู่เนาะ
อืม
อยู่คือสามหมดปู่
ว่า มันก็สิว่าอีรอบเก่าว่าปู
วงกลมไว้ละ
ฮะ ก็สิบ่873อีกซะบ่เนาะปูเอ้ย บ้านเลขที่แล้วเนาะบาทนี้เนาะ
มันเป็น
ไม่เป็นไสเด้
อย่าเฝ้าตื่นนี่อย่าเฝ้าตื่น เลขออกแล้วค่อยตื่นตัวนั้น
ไม่ อืม ก็สิบ้านเลขที่อีกแล้วเนาะบาทเนาะ873เนาะจังซั่นเนาะ873 875เท่านั้นแล้ว
มันมีเพิ่นว่า
แต่ก่อนนั้นก็เบ้าจังซี่ละ
<laughs>
โอ้ยโอ้ยมันเลขที่ตัวนั้น
อืม ว่าซั่นล่ะปู่เด้แต่ว่านั่นแหละ อืม โอ้ห่วย
มันแม่นบ่ล่ะปู่
บ่เนี่ย เอาพี่น้องฟังเบิ่งฟังเบิ่ง
378
378 สาธุ สาธุ
สาธุ
โอ้
378 ไป
เอาพี่น้อง
เนี่ยบ่
ครับผม โอ้ อย่าลืม อย่าลืม พี่น้อง
378
ครับผม
มาแล้วบาดนี้
เข่งๆ เลยงาน
สีตาไฟ
มาเป็นตัวเลยบาดนี้
มาเป็นตัวเลย
ปึก ปูปึกหลายเลย ให้มาเลยบาดนี้ เอา ลูกหลานก็ย้านตำแหน่งมันบ่ถืกเนาะ เอาสามไล่จากข้างใต้ขึ้นมาตัวนี้
โอ้ ไล่มาหาวงกลม
3
อย่างเงี้ยบ่
ครับผม
หรือไปทางนี้
แสดงว่า
378
578 ไปยังสิตัวนี้
จะไล่
378 เนาะ มันมี 5 กับ 3 เพิ่นบ่ให้วงไว้เด้ มันก็สิเป็น เพิ่นยกตัวอย่างให้เบิ่ง 378
สามารถสิวนได้ 3 กับ 5 นี่
โอ้ เราวนได้ติ
ครับผม สารวนได้เนาะ แต่ว่า 7 กับ 8 นี่
อยู่
อยู่แล้วล่ะ วงกลมไว้ แต่ว่า 3 กับ 5 นี่สามารถสิขึ้นบนลงล่างได้ ว่าสิว่าซั่นล่ะพี่น้อง
8 เห็นบ่
มันเท่านั้นแหล้ว
นี่นี่สมีดิ
อ้าว ส่วนมากก็นี่แหละ ที่แท้ๆ มัน
เนาะ
อยู่ในนี่บ่ปู่
อยู่ในนี่เนี่ย คิดว่า
ครับ
นะปู่เอ้ย อย่าให้มันเปลี่ยนเด้อ ให้มาตามที่
บ่ค่อยเปลี่ยนนะ ถ้าวงกลมนะบ่ค่อยเปลี่ยน
โอ้ เนาะครับปู่ วงกลมครอบไว้ได้เลย เอา สามตัวเข่งๆ เลยพี่น้องเอ้ย เนาะ
378 เลยติ
ว่าซั่นแหละ หลุดปากมาว่าซั่นล่ะ ปู่เนาะ เอา 783
แล้ว 5 ไปไว้ไสบัด
3 กับ 5 ตัวเดียวกันนั่นแหล้ว เนาะ เอา 5 ออก เอา 3 มาใส่จังซี่มื้อนั้นแล้ว
เพราะว่าเขียนไว้เนี่ย
ครับผม
378
ครับผม
578 เนี่ยที่
เพราะว่าสามารถวนได้เนาะ
ไปได้หมดมันบ่เนี่ย
ครับผม 3 กับ 5 ไปได้หมดดิ
เนี่ย
แต่ว่าจะถิ่ม 7 กับ 8
โอ้ เล่นๆ ใส่ก็อย่าทิ้งสองตัวนี่
ว่าซั่นแหละครับ
แต่ 3 นี่ได้ไปได้หมด
ไปได้หมด
5 ก็ไปได้หมด
ครับ
เอาต่องวดนะพี่น้องเห็นไหม นะ พิจารณาดู
อ้าว บัดนี้เห็นหรือเปล่า
ให้เป็นแนวทาง
แต่น่าเอาพี่น้องเนาะ
กลางค่ำกลางคืนยังบ่หลับบ่นอนนี่
ผู้ใดบ่ได้นอนก็นอน
เอฟซีเนอะบัดนี้เพื่อเอฟซีทั้งหลาย
เอาไปเสี่ยงไว้เนาะต่อเลยเนาะปู่เนาะ
เออ
เขียนไว้แล้วก็ไต้หมอนต่อเลย
เอาเลยบัด
เอางวดนี้ละพี่น้องเอาเขียนวันที่เพิ่นแน่งวด
วันที่ โอ้ วันที่ก่อนปู่
เพิ่นบ่เข้าใจว่างวดใด
เดี๋ยวเพิ่นสิบ่เข้าใจอีก
เออ เดือนไหนเนาะวันไหนเนาะเด้
แล้วงวดต่องวดได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ปู่ฤาษีตาไฟเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ
เป็นงวด เป็นงวดวันที่
วันที่ 1 เดือน 6 แล้วนะคะ
เออที่ 1นะสิ
วังจอกหลอกเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นงวดวันที่ 1ครับผมเนาะเพราะว่ามื้อนี้
กระดาษตั้งกว้างเบลอเธอไปเขียนกลางมานี่เขียนในนี่มันก็บ่เขียนเนาะมันจะบ่พอดิเดี๋ยวก็บ่มีหลอกนี่หรอก
มันทับสิบ่เห็นตัวเลข
เออเออมันจะบ่เห็นตัวเลข
เออแต่มันสับสน เอาเห็นบ่พี่น้อง
วันที่ 1เนอะ
ค่ะ
เออ
และเลขก็ออกวันนี้พร้อม วันอังคารพร้อม
ครับผมก็คือ
เอาแต่ว่าน่าคิด เลขเอาวันอังคารก็มี 3 เออออกไปแล้วก็มี 3
ครับ
แล้วออกวันพฤหัสอาจจะมี 5
โอ้นั่น
เออ บางบ่
นั่น
อันนี้เอาวันอังคารที่ 3
ครับ
วันอังคารก็เลข 3 วันที่ออกวันพฤหัส วันที่ 1พฤหัส เนาะ
ครับ
ก็ 5คือเก่า
5คือเก่า
จะไปตีว่า 35อีกเนอะ
บ่ใหม่บ่ปู่
บ่
เดี๋ยวไปตีใส่กันพี่น้อง
มัน มันก็จะมานี่แล้ว 75 85อย่างนี้แหละเนาะ
เออ
73 83
ครับผมเนาะก็วนเอาอยู่ในหันละ
วนเอาอยู่นี่แหละ
วนเอาอยู่ในหันละ
แต่ง่ายๆก็คืออย่างปู่ว่า 378นี่น่ะ
เนาะก็เพิ่งต้องงวดเด้อพี่น้องเด้อเอาไปพิจารณาเบิ่ง
แล้วก็อย่าลืมด้วยนี่
ฮะ
มันเคยลืมแม้แต่ปู่ยังลืมเลยลืมวันที่เอารอบแรก มาหาเฮงกับเจี๊ยบก็บ่เคยทวนให้ดูเลยบัดนี้
ลืมเลยเตี้ย
เลยไปพูดอันใหม่ไปแต่พืชแต่พืชเลยบัดนี้ โอ้ย
แคปภาพไว้พี่น้องแคปภาพ
ลูกหลานก็เสียเงินช้าๆช้าๆแล้ว
เออ
สู้รอบแรกบ่ได้เนอะอย่าลืม
ครับผมเอางวดนี้ก็จำไว้พี่น้องบัดนี้จำไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ยกไว้ให้ดูดูดินี่
ตัวอื่นตัวอื่นก็หลับตาหลับตาใส่เลยเนาะตัวอื่นจะไปฟังก็คือเห็นชุดนี้เนาะวนอยู่ในหันล่ะพี่น้องแล้วพรุ่งนี้เช้าอาจจะดังแล้วนะ
ตื่นขึ้นมาดังหรือไม่
พรุ่งนี้เช้าคุณอาจจะพลาดได้พี่น้องเด้อเนาะ
วันนั้นปล่อยไปป๊บยังว่าโอ้ยซื้อบ่ได้เต็มดิ
นั่นแหละเพราะว่าเลข
แต่ตอนนี้เจ้ามืออ้างว่าเต็มบ่ได้หรอกเพราะเจ้ามือยังบ่ทันตื่นเลย เออ
เอา
อย่าไปอ้างว่าเต็มเด้อ
เออ อย่ามีเหตุผลหลายเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเบิ่ง เอาพิจารณาเบิ่งก่อน
เออ
เนาะ เอามังไว้ใส่รถ มีแค่นี้ เลขซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นโตๆ ปู่ก็ให้แล้วเสียละ
ค่ะ
นั่นเนาะ
พิจารณาดู
อ้าว ให้โชคให้หมานเด้อ สา
สาธุ สาธุ สาธุ
ถูก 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 ถูก
ถูก
ถูก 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 อ้าว ทั้งล่างทั้งบนเสียที
เอาทั้งบนทั้งล่าง ทั้งล่างทั้งบนนะพี่น้อง
อยู่นี่แหละ
เอา
ให้เฮงๆ นะคะ
สุกๆ
โอ้ มันๆ ไฟกล้องก็แจ้งนานเติบอยู่เนาะ
หรือตื่นสองมาสิดังขึ้นมหาเฮงว่า ก็ไม่แน่
ครับผม
นะคะ ก็ไม่แน่
เอาพี่น้องเนาะ จะมาสรุปให้เด้อพี่น้องเด้อ งวดประจำวันที่ 1
ค่ะ
เนาะ ที่จะถึงนี่
ค่ะ
เนาะ แต่ว่ามื้อนี้วันที่ 16 เด้อพี่น้อง ยามแลง
หลัง 903 ออกไป แล้วก็
ครับผม
99 นะคะ
ออกไปแล้วก็มาขอต่องวดเลย
ค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ ฝากต้อน
ยังมึงซื้อๆ นี่ ทางรับต่องวดนี่นะคะ
ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ให้พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ค่ะ
เนาะ ที่แน่ๆ ก็คือ 378
ค่ะ
เนาะ หรือว่า 578 เนาะพี่น้องเด้อ อยู่ในหั้นแหละ
ค่ะ
หมุนวนเอาเพิ่นว่า
ค่ะ
เนาะ ฝากไว้พิจารณาเบิ่ง แต่ว่าที่แน่ 7 กับ 8 ห้ามทิ้งเด็ดขาด
ค่ะ
เนาะ
วงไปแล้วเด้อ งวดที่แล้วก็วง 3 ไว้พี่น้อง
ครับผม
วง 3 หรือว่าจะมี 0 ก็ไม่แน่ พิจารณาดูนะคะ
พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางครับผม
เพราะว่า ดูตาไผตามันทำไมเนาะ
ครับผม
เอาแคปภาพ
เอาแคปภาพครับผม